วันนี้วันพุธที่10 กันยา ตอนนี้7:30มันไม่มีเนาะ แต่รอบที่มันขึ้นออกมาไม่ออกมาไม่ทัน
รถไปเวียนใหญ่เมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวไปซื้อปลาทู
ไม่
ไปได้เลยรถเข้าไปเวียนใหญ่
เมื่อเย็นก็ไม่ลง เมื่อตอนมืดเมื่อวาน บอกพอได้จังหวะอยู่ๆไปสักพักก็เสีย ไม่มีรถ ไม่มีรถไฟ ไม่มีรถไฟ ไม่เป็นไร มันไม่มีรถไฟนะ มันไม่มีรถไฟ กลัวไง เพราะมันเพิ่งมีข่าวชนแล้ว ไอ้นี่อะ แต่อย่างเงี้ย แต่ความจริงกลัวก็ดี ไม่มีรถไฟค่ะ ไม้มันเสีย ไปเลย ไม่มีรถไฟค่ะ ข้ามมาเลยมอเตอร์ไซค์ ไม่มีรถไฟนะ ไม้เสีย เอ๊ะนานเกินรอบนี้ ค้างนานเลย ไม่มีค่ะ ไม้เสีย
ไม่มีรถเหรอพัน
ไม่มีไม้เสีย ไม้เสีย ให้อยู่กันอย่างนี้ใช่ไหม
เอาผ่านได้ ว่าใครไปมองนะ
<laughs>